สวัสดีครับ วันนี้ผมมีค้อนตาตามานำเสนอนะครับ เป็นของเยอรมันนะครับ นี่ครับ เรมชีต ชื่อเมืองนะครับ แล้วก็ Made in เยอรมัน เก่าเก็บ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ รุ่นนี้ เลิกผลิตแล้วครับ ขายอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิล นี่อีกตัวนะครับ เยอรมันเดิมเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ ยี่สิบห้า มิลครับ สติ๊กเกอร์ลายน้ำนะครับ รุ่นรุ่นเก่าครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ยี่สิบห้า มิลขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย ครับ มีอย่างละสองตัวนะครับ เก่าเก็บยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ สนใจโทรหาผมได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ นี่ครับนามบัตร ร้านอยู่ยโสธรนะครับ โทรมาได้เลยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ